เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่า สวัสดีค่ะ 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 <laughs> สวัสดีผู้กำลังรับชมตุ๊บตั๊บไก่ทอง <laughs> วันนี้เราแต่งหน้าอยู่ที่ชายทะเลเบาๆนะคะ
อีกละตี มีฮอดควรค่ะ
เออ ก็เป็นแบบบรรยากาศระเบียงจิบชาเบาๆอะไรประมาณนี้นะคะกำลังแต่งหน้าดาราสาวบิกกี้เออหมอกกำลังลงค่ะพ่อแม่นค่ะเขาเผายังบุกค่ะนี่
ตอนนี้หมอกกำลังลง สุมอ่อย
ซูมอ้อยอยู่ค่ะ แต่งหน้าแล้วอ่อนแต่งหน้าแล้วก่อนมู แต่งหน้าแล้วก่อนมู นี่มาคอนเสิร์ตเปอร์เกต EP 3แล้วนะคะ เป็น EP ที่3แล้วค่ะ กับมิตรผู้รอๆค่ะพี่น้องค่ะ
นี่แม่จะดีน้ำตาลแม่ล้อรอแม่
รออยู่
ไม่น่าใส่กล้องในลูกนี่ไม่นอน
รออยู่คือรอหุ่นนี่ล่ะเออเออเออเอาตาเป็นยังลูก
ตาเป็นไม่เชี่ย
<laughs> เขาเรียกกุหลาบแดงบ่ นี่นะคะหัวหน้ากำลังไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้คอนเสิร์ตมื้อนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ
ขอให้ลมพัดก็ได้ฮ้อน
เออฮ้อนติ ทั้งพุ่นนะค่ะแดนเซอร์จากขวัญดาราค่ะ ก็
เอาอีหลีติซื้อบ้านซั่น
ปฐมบันเทิงศิลป์ อันนี้เป็นสมมุติเพิ่นเป็นแดนเซอร์ฟรีแลนซ์ล่ะค่ะสมมุตินี้เพราะว่าข้อยเห็นสุไลเอออันนี้
ใหม่แกะเป๊ะ ทีมงานแดนจากใหม่แกะเป๊ะ
พิธีกรร้อยอันยังก็เฮินนะพี่แม็กร้อยวงเฮิน
โอ้ยตอนนี้บ่ได้ร้อยวงแล้วพี่น้องครับเพราะว่าบ่ไป
เป็นหยังคะ
วงอื่นปานใดเพราะว่า ย้านครับ
ย่านหยังย่านโลกติ
บ่
หืม
ย้านเพิ่นบ่จ้างอีก
<laughs> ก็เลยบ่ได้ไปติ
แล้วบ่ได้ไปอย่างได้ย้านเพิ่นบ่เอิ้นอีก
เออ เออ อันนี้เพลงผู้ใดเนี่ย เพลงผู้ใดนะพี่
ใช่
เนี่ย มันเพลงพระเอกพี่กรบอก พี่กรก็เขียนอยู่
บิกกี้ไอ้มาวันนี้ผมอยากให้เธอดอก
อิหยังค่ะ
เอาลูกแม็กไปซะ
ฮะ
เอาไว้เห็นยัง
เอาไปเย็บแผลใจเจ้าของ
<laughs> บาดใจบ่
มันจังอกหัก
เออบาดใจบ่ลูก
เออ
ก็สิได้เก็บไว้ตัว
นั่นล่ะ
เออ
หาเที่ยมื้อใดมื้อหนึ่ง
มื้อนี้คือบ่ฟ้าวแต่งหน้ายันยือบ่
ก็ฟ้าวปานนี้ล่ะ ที่แรกว่าสิบ่ทันได้แต่งแต่ย้านบ่มีไฟก็เลยฟ้าวแต่ง
มื้อนี้คิ้วคือดำแต่มื้อน่ะ
ถ้าเห็นบ่เนี่ยบิกกี้
ฮะ
มื้อนี้คือดำ
โอ๊ยซื้ออายไลเนอร์ใหม่ค่ะ
เห็นบ่นี่
ติ
อิหยังคะนี่นี่บ่สี
ตลับซีนี่
บักตาพิธีกรบ่คะนี่
บ่
นั่งน่ะ
ตลับซีเนี่ยก็ยังมีตั้งหลาย
เออ
เป็นหยังผู้ชายสิหลายใจบ่ได้
เออเนาะ
คำคม
เออ
เพิ่นแต่เพิ่นเป็นพิธีกรแล้วเนาะ
หลายเนาะ เออเพิ่นเป็น
นั่นล่ะ
เพิ่นมีคำ
เจ้าบทเจ้ากล
เธอสิไปเชื่อมั่นอิหยังนำกับความรัก
อืม
แม่นบ่ แต่สีเบิ่งเพียงพอจะแม่นจักสีมันสิบ่หลาย
เออ
มื้อนี้ทาสีฟ้าแหน่ค่ะ
จั่งใด
เออ
น้อยๆก็ได้ค่ะมันเป็นสวยเด้หนูว่า
เออ
เอาเธอต้องใส่ทีละหน่อยติเดี๋ยวไปดิ
บ่ค่ะ
อีหลี
มันแบบว่านั้น
สีนี่นะรู้สึกว่าสิได้อยู่วัดป่าอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ
ได้น้ำถาดข้างถาดบ่ค่ะ
บ่ล่ะจะไม่ขางถาดจั่งใดเนาะ
ได้น้ำหยัง
มันเป็นคอนโดผู้ใดผู้เหลี่ยมยบๆอยู่ดอก
อ๋อ
มาแต่ฮอดจากอนิจจาน่ะนะ
เออ
ก็เลยแก่มาติค่ะ
แม่นค่ะ เอารองพื้นเบอร์ใดคือปูน
<laughs>
<chuckles>
บ่งานผิวเด้อค่ะบ่ค่อยหนาปานใด
นี่เออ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 
อ๋อ
นี่ล่ะเคิ้นว่าแต่งหน้าแท้
ผิวหยังนี่ สีหยัง สีแทนหรือสีหยังหรือผิวธรรมชาติ
สิว่าสีหยัง คือสิแม่นแทนนั่นล่ะค่ะ
แทนหยัง
แทนใด
แทนสีขาวออกเป็นเทาๆจั่งใดบุ
<laughs> อันนี้ล่ะแต่งหน้าของแท้คันแต่งคอมันสิ
เอาใส่แป้งยี่ห้อใดบอกในเปียงสิบ่ได้ซื้อนำ
บ่กล้าบอกดอก
<laughs>
ย้านเขาไหม
เออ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 
อืม
เป็นพิธีกรนะคะ เจ้าของวลีเด็ดระเบียบวาทศิลป์ <laughs> เออ
ฉากแรก
เออเออ
เราไป
เนาะ
บริษัทช้าง
ฉากแรก
แต่กี้ แต่กี้หนูก็บ่รู้จักเดะค่ะแต่ว่าหนูเคยได้ยินซื่อซื่อแต่ว่าบ่ได้ติดตาม
อืมอืม อืม เคยได้ยินแต่เสียงที
เคยได้ยินแต่เสียงเคยได้ยินตอน
เพราะว่า เป็นคนบ่ดังพี่น้องบ่ค่อยมีคนรู้จักเนาะ
เอาเสียงดังเขาเอิ้นน่ะ
บ่หนูเป็นคนบ่ฟังลำเว้าง่ายง่ายแต่กี้
เออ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 
หนูบ่ค่อยเบิ่งหมอลำเลยค่ะ
ฟังอยู่ฟังได้เมียหวีติ
หนูได้ยินอั่นตอนอันนั้นแหมตอนนั้นตอนที่ตลกแม่ใหญ่ซีตอนเลาเป็นคนตาบอดนั่นแหมบัดทีนี้เลาว่าอั่นบัดนี้พ่อใหญ่วีนบ่ฮึ
เออเออ
ซีซีมึงว่าเสียงพิธีกรกะเทยไหมนั่นแหม
เออ
<laughs>
มันก็เรื่องหมอลำมาเล่นบ่
หนูก็เลยไปฟัง
บัดนี้ตอนจบนี่ไอ้แม็ก
หนูก็เลยไปหาพิธีกรกะเทยมันแม่นไผหนูเลยว่า
เออเออ ไอ้แม็กนี่สิมาม่วนเด้
อีหลีเดะ
แม่นอาจสิเป็นตัวม่วนโดยมากเลย
บัดนี้ก็ได้หัวนั่นน่ะอันเจซีกับเราเล่นมุกสดหลังๆเนาะ
แม่น ใช่ เล่นมุกสดกับพิธีกรม่วนใส่กัน เพราะว่า มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดขายอีกช่วงหนึ่งที่คนอยากดู
อืมอืม อืม
ถูกใจเกย์น้อยกะเทยน้อยจั่งซี้นะ
อืมกรีดกราดติ
กรี๊ดกร๊าด
ส่งต่อเขา
เรื่องรัวเรื่องเมีย
ส่งต่อเขาโชว์ลีลาวดีก็ได้หัวติก็เอามุกสดมาเล่น
เรื่องเว้าทันกันไปทีปทั่วแดน
อืมไม่ใช่ซีแล้วยังมักอยู่มุกสดนะ
อ้าวข้อยคือมักแท้แต่ว่าเรื่องตลกมุกสดเดะมันได้หัวแหม
มันผ่อนคลายดีนะ
แม่นแต่ว่ามันก็ต้องทันกันอีหลีล่ะ
เนาะมันต้องทันเดะค่ะ
อืม มันก็ต้องเคมีตรงกัน
หนูบ่ทันหนูคิดบ่ออก
<laughs>
โอ๊ยอย่าว่าเถาะสู้แฮ่งเด็กน้อยแฮ่งคิดได้ไวลางเที่ยอ้ายแฮ่ง
มันแม่นปึก โอ๊ย
อืม
ตันโจโลเดะมื้อใดแฮ่งบ่ได้นอนเดะอีหลีเดะตุ๊บตับยามไปรำจริงๆแบบ
เจซี่ว่างได้บ่เด้
ไม่หมายถึงว่าช่วงไหนที่แบบมันเดินทางไกลสมมุติว่าขวมมาจากอุบล
เออเออ
มาขอนแก่นจั่งซี้
อืม
บัดนี้ซั่วสิมาฮอดงานเดะนอนหมอลำจ่องแจ่งนอนแหน่บ่แหน่เป็นเที่ยๆลุกขึ้นนี่เซ้อเดะห่าลางเที่ยลืมฮอดคำเว้าเจ้าของ
เมื่อยติบ่เนี่ย อืม
เคยเป็นไหมว่าจับไมค์ไปแล้วเนี่ยจะขึ้นเพลงแล้วเนี่ย คิดท่อนร้องบ่ออก
เคยบ่ เคยเปลี่ยนเคยเป็นเออไปเลยไหม
อ้ายเคยเป็นเดะแบบ อ้าว คำแรกขึ้นต้นมันว่าจั่งใดฮึพู้นเดะ
อืม
ขนาดเพลงมาซุมื้อเดะบ่แม่นว่าเปลี่ยนเพลงใหม่เดะ
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่าเวลาที่สมองเราแบบบ่ค่อยได้นอนเต็มที่
อืมสมอง
อีหลีเดะผู้ใดว่ามันบ่มีผล
มีผลนี่ล่ะเขาอยากนอน
มีผลต่อความคิดความอ่านจริงๆเป็นหยังหมอเขาคืออยากว่าให้เรานอนไว นอนเต็มที่อะไรเงี้ยจริงๆมันมีผลต่อเรื่องระบบประสาทความคิดความอ่านเรื่องสมอง
อืม
บางทีนี่ สังเกตไหมว่าเวลาที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยไปงานไสก็ช่างเราสิขี้คร้านแล้วก็แบบ
แม่น
เหมือนกับว่าอยากเฮ็ดพอแล้วๆมันไม่มีฟีล
เป็นบ่มีฟีลติ อืม
อันนี้ถามว่าบางทีฝืนเฮ็ดงานบ่ฝืน จริงๆนะอันนี้เว้า
ผลงานก็อยากเอาติ
ค่ะ
อันนี้
คนก็ไม่เคยซื้อค่ะขโมยเอามาอย่างเดียวค่ะ
อันนี้เต้าหมูหวานนะคะ
วิกกี้
เนี่ยเต้าหมูหวานก็กำลังไหว้นะคะขอพรนะคะให้วันนี้ราบรื่นนะคะ <chuckles> เออนั่น ยิ้มหวานมาก
หวานหวานมาก
ค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในงานนะคะ จ้า <laughs> นี่คือทีมงานเบื้องหลังนะคะ กว่าจะเป็นผลงานสู่สายตาพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สด ไอ้เต้านะคะ ถ่ายเบื้องหลัง เพื่อถ่ายเบื้องหลังเลยเด้อ เขาอยากถ่ายเบื้องหลังเลยเด้อ
ดำบ่ล่ะ
น่ารักมาก เบื้องหน้า
อันนี้เบื้องหลังครับเบื้องหน้าล่ะ
เบื้องหน้าเป็นตาเบื้องก็เบื้องหลังค่ะ <laughs> แต่งหน้าเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับเหมือนไม่แต่งเหรอ
อ๋อแต่งแบบใส่หัวใจฮาริจากุ
เหมือนไม่แต่งเหรอ
น่ารักมากอย่าดูใกล้สิเขิน
กินข้าวหรือยัง
พี่จะพูดอัตราดีๆกินแล้วค่ะ
กินข้าวหรือยังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะ
เจ้าฝากผลงานหนะครับเจ๊แต๋ว
ขอบคุณนะที่คิดถึง ที่คิดถึงกลางตาหรอก
ใครฆ่าหรือยัง
ใคร อันยังก็วางเด็ก คันว่าบทอีหลีนะจำบทว่าอะไรเด้ นะคะ EP 3 EP อันนี้ EP 3แล้วบอกค่ะ EP 4
ต้องมาดิ
EP มาค่ะ ต้องมา
ไม่เชิญก็มา
EP 99ล่ะ
มาเบิดค่ะเฮ็ดเรื่อยๆรถค่ะผู้ดูสิได้มีรายได้
เฮ็ดจนเฒ่าพุ่นเนาะ
นี่มีงานก็1เดือนหน้าวันที่1ที่2ที่3
ค่ะ
ขอนแก่น4 5 6 7 8ลำปาง9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
งานเต็ม
เชียงใหม่
วาง
<laughs> ตลกดีเนาะ เดี๋ยวกูก็ตกงาน <laughs> เล่นตลกดีให้สภาพเบื้องบรรยากาศนะคะ
พาไปดูบรรยากาศการแต่งตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว้าวคนเข้ามาดูเหมือนแบบ
ค่ะ
เราอยู่บนสวรรค์เมื่อกี้บนนรกนะครับ
โอ้ยเย็นบักคักอยู่ในนี่
นี่ก็จะเป็นพี่ก้อยนะครับ
ค่ะพี่ก้อย ค่ะ
นี่พี่บิ๊กกี้
วิกกี้ศรีนานวลค่ะ
สวัสดีครับผม แซมมี่
ช่างแต่งหน้าค่ะ
อันนี้พี่เก๋ครับ อันนี้พี่ลูกหมูครับ
ค่ะ
เนี่ย ช่องผมไหม
ค่ะช่องคอยได้นี่
บน ขอโทษ
เออว่าเป็นยังไงช่างให้ดูดไปลงได้ รักนะจุ๊บจุ๊บ
เสื้อครับ
พี่โก้ธวัชชัยนะคะก็ อันได้มาพอกันกับพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะคนนี่แหละเฮ็ดให้ตุ๊บตับได้เข้าวงการสู้วงการหมอลำกับพี่น้องค่ะ
บอกกับผู้ใดเนี่ย
อัน
อ๋อถ่ายคลิปบ่
เออถ่ายคลิป นะคะ
ถ่ายแล้วบ่เนี่ย
ถ่ายแล้วนะคะ ครับเป็นจังไดคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ทำข่าวนะครับยังไงช่วงโควิดนี่หมอลำกับโควิดนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยช่วงโควิดนะครับผม ทุกอาชีพล้วนกระทบเบิดครับหนึ่งในหันก็เป็นอาชีพศิลปินเฮาอาชีพหมอลำนะครับผมได้รับผลกระทบ
ค่ะ
คือกัน
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะก็ได้เบิ่งปฐมอะไรต่อไป EP 2 กันบ่ค่ะ
แม่นครับ EP 2 ครับ
เป็นยังค่ะ
<chuckles>
<laughs> เป็นปากตากล้องบ่ค่ะ
มันมีโทรศัพท์บังอยู่
ตลกดีดีพี่น้อง ย่านได้ตกงานอยู่ค่ะ
เป็นหยังครับ
อันพระเอกตลกดีให้ นี่ล่ะ ได้มาร่วมการร่วมงานกันครับพี่น้องค่ะ
ร่วมการร่วมงาน
ข้อยกอดได้เด้อพี่น้อง ข้อยบ่ได้เห็นลาวโดน เพราะว่าจากประมาณปีกว่าๆ แล้ว
ครับ
ตะกี้ก็ไปหาลาวอยู่หลังฮ้านปฐมบันเทิงศิลป์
ครับ
บัดนี้ปฐมมาก็โควิดก็หยังหมอลำก็บ่ได้ลำเนาะค่ะเนาะ ข้อยก็บ่ได้ไปพ้อลาวจักเทื่อ
ตะกี้เห็นตุ๊บตั๊บเต้นหน้าฮ้านครับ แล้วก็ให้ผมประกาศชื่อ
เออ
แล้วก็น้องมักจับราวไฟแล้วก็โดด
บ่ไปติปอ้าย อ้ายก็เลยประกาศ
ไปให้ทิปผม ผมก็เลยประกาศ
แม่น
นะครับ
เอ้า ใครเนี่ย อย่ายิ้มปากสิเบี้ยว
อีหลี
อุ้ย เปรี้ยวมากเลยค่ะ คุณก้อยชาลินีค่ะ สีปากเปรี้ยวมาก ใส่วิกใส่หยัง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> มิกกี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
สวย
<laughs> สวยลูกสวย ขายบัตรขายหยัง ใส่
ไปใส่เบิด
ใส่นมทางในอยู่ใส่ เออ นมหยังบ่คืออันนั้น
นมอยู่ต่ำๆ พุ่นน่ะ มันเจ็บแม่ๆ ขนาด
นมหยังบ่คืออันห่อข้าวสุโขทัยเด้อลูก <laughs> ตอนนี้กำลังจะไลฟ์สด
โอ้ย
เอา เต้าหนน เต้าบิ๊กครับ น่ารักมาก พี่ก่อน นางเอกก้อย นางเอกก้อยขึ้นไป ป๊าด ชุดคือเปรี้ยวแท้ เออ สวยมาก มื้อนี้ได้เป็นนักเรียนบ่เนี่ย ดี ไอ้ จะได้ เอา
ค่อยก็บ่ค่อยลืมเนื้อเพลงปานนี้
จะได้จิกอีกแล้วตอนนี้ เอา
ดิฉันมาเต็มแล้วเพราะว่าฉัน
เออ ป๊าด ผู้กำกับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ บิกกี้แครี
แครี่ บิกกี้แครี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แตงโมเซเว่น เดือนสิบพัฒนา แล้วก็บิกกี้แครี่ เปอร์เกรส หลายขนาดหลาย
เจ้าก็ไลฟ์สดจากไลฟ์แน่ เอิ้นข่อยไปพร้อมกับอีบิกกี้
บิกกี้ อันนี้ก่อนนะ
เจ้าก็ไลฟ์สดของเจ้าแน่ซะดอก
อ๋อ โอ้ย มาตั้งเงียมาทำปากอาปากถ่ายแล้วเนี่ย
เออ ไลฟ์สดของเจ้าแน่
ไลฟ์สดบิกกี้แครี่กลุ่มปิดนะ
เออ
ไปซื้อ
เอาข่อยนี่ได้ 19 บาท บัตร 19 บาท เออ
โอเค
อันนี้ยังน่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยังนะ โอ้ย ยัดติ โอ้ย น่ากลัวเนาะ เออ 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 โอ้ย อนาจาร โอ้ย พระเอกก็ได้
จะออกมาเคิงเด้อ โอ้
พระเอกนนท์ ชัยนันท์นะคะ ขอบคุณงานดีๆ จากพระเอกนนท์เนาะ
เข้าใจแล้วปะ โอ้ย ก็ต้องตุ้นเสียอะไร ถ้าร้องของสิ อันร้องไฟ ไฟก่อนนะท่าน
โดนความกันที่ไหนมา เสร็จงานแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ โอ้ย เราจะบ่จบมันยัง
โดมใหม่เขานั่น ที่เขาทำเอาห้างอาหาร ใช่ไหมครับ
พี่เพิ่งกลับ เดี๋ยว
กำลังแต่งตัวเป็นครูนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อไปจะออกเป็นครูคู่กับสาวบิ๊กกี้นะคะ เบิ่งเรื่องไรมีแต่คนหล่อๆ
ใส่ไปก่อน
สายลมเดือนตุลา ออกพรรษาพัดมาตึงตึง หัวใจสาวนาคนหนึ่ง เฝ้าคิดถึงคนฮักคนไกล ลมพัดแฮงสะเทือนไปฮอดหัวใจ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกว่าอ้าย ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสา สาหยังน้อ สายลมปีนี้ กระแสลมพัดมาที ฤดีคนคอยวีวา จำคำอ้ายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลา ไปอยู่เมืองนานแล้วนะ คือบ่มาดังสัญญาใจ โทรหาอ้ายใส่บ่วางจักเทื่อ โทรหาอ้ายใส่บ่วางจักเทื่อ โทรเอาเหลือเจ้าอย่าเล่นเส้นตัวให้คนหมู่ว่าเหงา คำอ้ายเว้าว่าเขาก็คงเรื่อง สิขอไปเมือไปอยู่นำกับน้อง สายลมตองที่เตือนใจว่า ฮอดแล้วนะ ฮอดยามแล้วนะ แต่โตอ้ายบ่คืน
เกต ถ่ายรูป
เออ ถ่ายรูปคู่กับพี่เขาหน่อย พระเอกปฐมบันเทิงศิลป์นะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ถ่ายสองคนครับ เดี๋ยวพี่ถ่าย
เออ มาดูความน่ารักนะคะ ทุกคนเขาถ่ายรูปคู่กัน นี่นะคะพี่น้องเขากำลังทิฟฟี่กัน โอเซลฟี่ <laughs> เออ ดูสิ ความหล่อ
หนึ่ง สอง สาม
ความหล่อของเน็ตไอดอลกับความหล่อของพระเอกหมอลำ
สอง สาม
อีกกล้องครับ อีกกล้อง
เอา
โอ้ กล่อง
มื้อนี้เราไปขอบคุณหัวหน้าน้อยก่อน
กล่อง 100 ล้านอัลบั้มนะเนี่ย
ขอบคุณหัวหน้าน้อย
โอ้
ยังไงยังไง
ถ่ายบ่ได้เตีย
ถ่ายได้อยู่ครับ
เป็นไงมื้อนี้ความรู้สึก
เหนื่อยมากเลยครับแล้วก็สนุกด้วยครับพอได้มาร่วมงานกับพี่
ที่ม่วนบ่
ๆม่วนกุบ
อันเพลงนั้นฉันร้องดิ
เพลงใด
ยังไม่หมดนะครับ
รอตอนต่อไปเหรอ
ให้ฉันร้องผู้เดียว
เพราะพยายามร้องอยู่แต่ว่าร้องไม่ได้
เออว่าเป็นอย่างข้าวมวนน้ำกันเนาะ อีพี่นายมาอีกบ่เนี่ย
มาอยู่ครับ
คิดถึงไหม
คิดถึงเหมือนกันคิดถึงมากๆเลย
จุ๊บจุ๊บ เบิ่งเขากอดกันพัน คิดถึงนะคะ
ไว้เจอกัน
เลิศทุกคนค่ะ ช่องใดเนี่ย ช่องไหน
สีนวล
ช่องไหนตาเล่ๆเนี่ย
ค่ะสีนวล
ไม่แล้วก็ไม่นัดกันก็มารถคันเดียวกันไม่ทันกันบนรถเลยจบ
เอาคนละซอง
เห็นมัน
ขนาดตุ๊บตับไม่เจอกลับไปแล้วเหรอ
โอ้ยจะซุ้มคักหลายปี
ตับกลับไปแล้วเหรอ
กลับแล้วค่ะ
เออตุ๊บตับกลับแล้ว เอียน
ลอยน้ำกลับแล้วยิ่งน้ำท่วมอยู่
นะคะก็
งวดบางยานี่เห็นกูไส้หลายเนาะ
งวดนี้
มีหน่อยๆนึงจะเป็นโบคู่แขว
เอองวดนี้ขอเล่นบ่ห่าวมาเลย
ไม่ยิ่งบัดเอามาหลายๆบ่ต้องเอามาดอกไปว่า
เอา ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ จู
เจ้าปิดกล้องแล้วจูบข่อยบ่
โอ้ย
บ่ปิดกล้องกับจูบโลด
เจ้าปิดกล้องแล้วจูบข่อยบ่
บ่
เออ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 แม่มักแม่มักแม่มักฟิลนี่แหละ
เอาไว้เจอกัน
เจอกัน EP หน้า เอิ้นอีกไงเด้อ
เอิ้นแท้ๆล่ะครับที่รัก
เอออันเป็นยังไงทำงานดีบ่
ดีมากเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อที่คิดฮอดคิดถึงเด้อเอิ้นสองสาวมาอีกเด้อ27พ่อกัน เออ เออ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 นั่นนั่นอีบิกกี้ได้ผัวแล้ว โอ้ยอีหยังนี่ก็ได้
แม่โอ้
เมียจังไหนพระเอก
ตายโลดพระเอกอะ
<laughs>
ประทับใจบ่
ประทับใจที่สุดแล้ว
นั่นดมมือกันหนึ่ง
โอ้
เหม็นเลยวะ
โอ้ยเมื่อยนะพระเอกอ๋อไปยังไปยัง
ไปยัง
ไปยัง
<laughs>
ไม่
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ เอิ้นใส่เอิ้นหาเด้อ รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ อันนี้คือ อันนี้ไอ้เต้าอะไรนะ
พอดครับ
โอ้น่ารักมาก เออ ชอบ ชอบคนหุ่นแบบนี้แหละ
อุ้ยไปไปเมื่อ
ไหนคุณแบบนี้เหรอ
เอาปิดเนี่ย
ตาลาปะล่ะ
ปิดเนี่ยปิดช่องฮะ
เออปิดโลด
เออ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องที่รับชมรับฟังจังหวัดนี้และที่นี่นะคะขอบคุณพี่แม็กซ์นะคะ พ้อกันใหม่งานหน้าค่ะ เก็บของครับพี่น้องค่ะ
เอาล่ะ
<laughs> เอาอยู่บ่ได้บ่
ใช่ มันมึงแล้ว
เออ ไอ้เต้าบอสเนี่ย
มันใช้ฟิลเตอร์ไม่ได้
อันนี้ก็แอดมินนะคะ เปิดเนื้อเพลงให้ แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจเนื้อเพลงเราเลย
มันลืมครับ
เราก็เลยลงเนื้อ
ไม่รู้ว่ามันมีสองแผ่น
เออ ขอบคุณมากๆ นะ
แต่ได้อยู่ ได้อยู่
ขอบคุณ